แปด วิธี ร้านค้าปลีก ร้านอาหาร โกยเงินเป็นกอบเป็นกำในช่วงโควิด สิบเก้า การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อร้านค้าปลีกและร้านอาหารไปทั่วโลก หลายร้านในพื้นที่เสี่ยงต้องปิดให้บริการชั่วคราว หรือเปิดให้บริการแบบ Delivery เท่านั้น สำหรับร้านค้าปลีกและร้านอาหารที่ยังเปิดให้บริการอยู่ ล้วนแต่มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และรูปแบบการให้บริการลูกค้า ให้สอดคล้องกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter จะมานำเสนอกลยุทธ์ หรือวิธีการขายของร้านค้าปลีกและร้านอาหาร ที่ยังเปิดให้บริการลูกค้าท่ามกลางการระบาด มาดูกันว่าร้านค้าเหล่านี้ทำงานและสร้างรายได้อย่างไร ทั้งเจ้าของร้านและพนักงานในร้านอาหารค่ะ หนึ่ง เปิดให้บริการเฉพาะซื้อกลับบ้านและ Delivery ร้านอาหารที่ยังเปิดให้บริการลูกค้าในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่จะเปิดให้บริการลูกค้าในรูปแบบซื้อกลับบ้าน และบริการจัดส่งให้ลูกค้าถึงบ้านแบบ Delivery ซึ่งแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดและร้านอาหารต่างๆทั่วโลก ต่างปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการ จากนั่งทานในร้านมาเป็นซื้อกลับบ้านและ Delivery กันทั้งนั้น และได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าที่กักตัวอยู่ในบ้าน สามารถสร้างยอดขายอย่างเป็นกอบเป็นกำที่สำคัญยังเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโรคระหว่างพนักงานกับลูกค้าอีกด้วยค่ะ สอง เข้าร่วมแพลตฟอร์มการซื้อและส่งมอบบนเว็บไซต์ สำหรับร้านอาหารที่ยังเปิดให้บริการลูกค้าช่วงระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด นอกจากจะปรับเปลี่ยนร้านอาหารของตัวเองให้เป็นแบบอิงธรรมชาติ บรรยากาศปลอดโปร่ง ก็สามารถเพิ่มช่องทางการขาย โดยการเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน Delivery ต่างๆ เพราะลูกค้าสามารถค้นหาร้านอาหารของคุณบนเว็บไซต์ของแอปพลิเคชันเหล่านั้นได้ แล้วสั่งซื้อได้ทันทีโดยที่คุณไม่ต้อง Delivery ให้กับลูกค้าด้วยตัวเอง แค่ผลิตอาหารตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นค่ะ สาม จัดเตรียมชุดอาหารให้ลูกค้าทำอาหารเองที่บ้าน ร้านอาหารหลายๆร้านที่อยู่รอดได้ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า จะปรับเปลี่ยนรูปแบบจากการให้บริการที่นั่งรับประทานในร้าน ก็เปลี่ยนมาเป็น Delivery ส่งวัตถุดิบให้ลูกค้าถึงบ้าน สำหรับกรณีที่ลูกค้าไม่อยากออกจากบ้าน อยากทำอาหารกินเองในบ้านเท่านั้น โดยร้านอาหารจะต้องจัดเตรียมวัตถุดิบ เครื่องปรุง ส่วนผสมสำหรับการทำอาหารมื้อพิเศษให้ลูกค้าทำเองที่บ้านได้ สี่ ให้บริการจัดส่ง Delivery แบบไม่สัมผัสลูกค้า ช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ร้านอาหารหลายๆร้าน มุ่งเน้นให้บริการลูกค้าแบบ Delivery และให้ซื้อกลับไปทานที่บ้าน แต่เครือข่ายร้าน เค เอฟ ซี ในจีนก้าวไกลไปอีกขั้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ขั้นสูงสุด นั่นก็คือบริการ Delivery จัดส่งแบบไม่สัมผัส ซึ่งพนักงานส่งอาหารกับลูกค้าจะต้องยืนห่างกันประมาณ สามถึงห้า เมตร ซึ่งรูปแบบการบริการนี้ได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ ห้า ธุรกิจร้านค้าปลีกจัดทำบัตรของขวัญให้ลูกค้าซื้อ ร้านค้าปลีกและธุรกิจขนาดเล็กหลายแห่งที่ปิดบริการชั่วคราว ช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า ได้จัดทำบัตรของขวัญหรือ gift card ออกมาให้ลูกค้าซื้อ เพื่อให้ร้านค้าปลีกสามารถมีรายได้เข้ามาจากการปิดร้านค้า อย่างไรก็ตาม นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาระยะสั้น ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยในช่วงวิกฤตแบบนี้ เพื่อลดความสูญเสียรายได้ของธุรกิจขนาดเล็กในระยะยาว บัตรของขวัญจะถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับร้านในช่วงนี้ แต่ร้านค้าปลีกจะต้องทำเครดิตให้ดีเพื่อขายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ หก พ่อครัวทำอาหารแบบ live stream ดึงดูดลูกค้าซื้อ ร้านอาหารในเมืองจีนใช้วิกฤตโควิด สิบเก้า ในการประกอบอาหารแบบสดๆ ให้ลูกค้าที่กักตัวอยู่ในบ้านได้ดู เพื่อให้ลูกค้าได้ใกล้ชิดและรู้ขั้นตอนการทำอาหารที่ปลอดภัย จนอยากจะซื้อไปรับประทาน ผ่านระบบ live stream หรือการไลฟ์สด ซึ่งเป็นการถ่ายทอดสดผ่านคลิปวิดีโอในมือถือ ถือได้ว่าเป็นการปฏิวัติการสื่อสารที่เปลี่ยนให้ทุกพื้นที่ในโลก สามารถกลายเป็นสถานที่จัดรายการสด ขายอาหารสดๆ อย่างไร้ขอบเขต และสื่อสารกันได้แบบเรียลไทม์ ชนิดที่เรียกว่าวินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียวค่ะ คิดว่าหลายคนคงได้ทดลอง live streaming ผ่านแพลตฟอร์มที่ตัวเองคุ้นเคยมาสักระยะแล้ว เจ็ด เปลี่ยนพนักงานในร้านเป็น Delivery แทนแอปพลิเคชัน Food เชื่อว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หลายๆร้านต้องปิดกิจการ แต่ก็มีบางร้านยังเปิดให้บริการลูกค้าตามปกติ แต่ช่วงวิกฤตดังกล่าวนี้ บางครั้งอาจทำให้ยอดขายลดลงไปบ้าง ดังนั้นเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในร้านอาหาร ผู้ประกอบการอาจต้องปรับเปลี่ยนการทำงานให้พนักงานเป็นคนจัดส่ง Delivery แทนการใช้แอปพลิเคชันอาหาร แปด เปิดร้านขายสินค้าและอาหารออนไลน์ จัดส่งฟรี ร้านค้าปลีกจำนวนมาก แม้จะปิดให้บริการในช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า แต่ก็เปลี่ยนหน้าร้านจากออฟไลน์เป็นออนไลน์แทน และสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างอีกด้วย โดยร่วมกับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ หรือบางร้านก็สร้างเว็บไซต์ หรือ Facebook เปิดร้านและนำเสนอสินค้าในแต่ละช่วงฤดูกาลให้ลูกค้าได้เลือกซื้อในช่วงกักตัวในบ้าน ขณะเดียวกัน ร้านอาหารก็สามารถใช้ช่องทางออนไลน์ สร้างยอดขายในรูปแบบดังกล่าวได้เช่นเดียวกัน แล้วเพิ่มบริการ Delivery เพื่อดึงดูดลูกค้า ทั้งหมดเป็น สาม วิธีในการสร้างรายได้ของร้านค้าปลีกและร้านอาหาร ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรืออยากสร้างยอดขายในช่วงวิกฤตนี้ สามารถนำเอาไปปรับใช้เพื่อลดความสูญเสียได้เลยค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ